เดี๋ยวช้าจะไปขี้
ดูแมวขาว
จะไปขี้แป๊บนึง
กินนมแม่ ตัวใหญ่ละ ยังดูดนมแม่อีก ไม่ค่อยมี แม่ ลูกโตแล้วจะให้กินนม คงจะอยากกินนมมาก
อยากมากผมอยากมากที่สุด
ก็เลย นมไม่ออกหรือออกก็ขอดูดไว้ก่อน